หากินข้าวกินข้าว มันก็ออกข้างคุณ สวัสดีครับโอ้ยไฟก็บ่ได้เปิด กินข้าวบัดเนี่ย เอามันคือมีแฟดอันนี้คือว่ามี
นายพี่ฟ้าก็นอนอองตองอีก
โอ้ยแม่นแต่กะสิงกูซะสู ฮะ
นายพี่ฟ้าก็นอนอองตอง
แจ้งไหม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าโอบเอาโอบไว้แล้วปุ๊บมันยังสบายหนา
เพราะว่าเวลาตื่นมามันก็เสียไปเลย
เอาก็เลยเอา ก็เลยเอาแฟดมาแย้งใส่กันนี่บ่เดี๋ยวก็เลยบ่เห็นกันบัดนี้
เตือบแฟตนี่ล่ะทายไหม
โอ้ ไม่ไม่ติ
หันออกไปทางมืดๆแจ้งนั่น
เออปิดแล้ว
เออแล้ว
นี่แม่นอันสับสน
มีหยังน้อทางนั้น พระเอกโชค
เช้าแล
สาวแหล่บ้านนา
เอ้าประเทศน้ำแข็งสีน้อยทำไม
อุ๊ยเสียดาย
เอาแม่เอาไปเอา
เอาไปห่อเลยบัดนี้
ที่ถ่าย YouTube แบบใหม่เบิ่งถ่ายเป็นเบิ่ง
เบิ่งขาตั้งกล้องแบบใหม่พี่น้อง
จะปวดแขนค่ะ
ปวดด้วยแหละ
เอาเอา ลบน้ำบ่ เอา
เดี๋ยวผู้ใดเบิ่งคลิปข่อยไปเบิ่งช่อง ฟิล์ม นราธิปเด้อ ครับ
หันกล้องใส่กันนี่แหละพี่น้อง
เออนี่เห็นบ่
นั่นเด้หน้างานเอา
เห็นอยู่ได้อล่ะเออนี่
เอา
พิกกี้ปีน้อยอยู่ไหนอ่ะ
ใส่ล่ะ มีติ
มีโพดที่นี่นั่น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 
นั่นนั่นนั่น
พี่แบมมีพุ่นบ่
บ่แบมไปกินข้าว
เห็นแล้วเห็นไฟแล้ว
พอได้กินไปตีหน่อยละรอบนึงก็เลยบ่กิน
บ่อยาก กิน
อยากบ่หั่น
อือ
มันบ่คุ้มแหมเลยกินแต่แมงกะพรุนแหม
อือ เสียดายเงินแหม บ่บ่แม่นว่าเสียดายปานใดดอกแต่ว่ามัน
มันบ่คุ้ม
มันบ่คุ้มกินได้บ่หลาย อุ๊ยตึกอิหยังมาสูงแท้
ตึกใบหยกบ่
แสดงว่ามีใบหยกแม่นบ่ข้างบน
บ่
อยากสดอหย่างร้อนๆ
มันเอิ้นใบมันคล้ายๆทรงมันคือใบหยกเขาก็เลยเอิ้นว่าตึกใบหยก ไปเที่ยงสดน้ำร้อนบ่
น้ำน้ำอุ่น
เอาเซเว่นเอาไว้สดน้ำร้อน
โอ้ย
นี่วันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มก็ต้องมีผัดอันนี้ ผัดหัวไชโป๊ผัดไข่
เอ้า
ปลาหมึก
บ่เป็นตาซื้อเดะนี่
ผัดไข่เค็ม
ข้าวอันนี้แหม
เอายัง
ข้าวต้ม
ไปยัง
บ่เป็นตาซื้อให้
เป็นที่พ่อเรียนสูตร
เอ้ามันต้มเนาะ
สิบบาท
ไว้ให้แหน่
อันเดสิบอันเด ซุกี้ตีน้อยตีเล็ก
นี่ไงสุกี้ตี๋น้อย
ซุกี้ตีเล็ก
บ่ว่าไปดอกเห็นรถ
อ่า
เอ้า ผู้ใดเป็นหยัง
อ่า อ่า ข้าวต้มร้านใหม่เนาะ
ยัง บิ๊กซี คือใหญ่แท้วะ ว่าแต่มันน้อย
มันมันเป็นตัวบิ๊กซีมันมีแมคโครหรือมีเตอร์พร้อม มีสุกี้ตีหน่อยมีเทศ
อุ๊ย
หลายอย่างเลย
แสดงว่ารวมเลย
มันเป็นศูนย์รวมห้างไหม นี่เบิดเลย สุกี้ตีหน่อยตีเล็ก
อันนี้คือหม้อง หม้องเดียวในประเทศแม่นบ่
มองนี่เคยมาเที่ยวหนึ่ง ชอบมันมาล้นหาซื้อเหล่าเตกิล่า
หม้อง หม้องนี้แม่นบ่ที่ว่า อั่น
ที่ว่า
ที่ว่า อั่น มัน เวทีอันใดมาตั้งก็มีแต่เสา อั่น <laughs> เสากล้องน่ะแหม <laughs> อยู่กลางเวทีแหม
เคยมา นี่บ่เคยมาเที่ยวเด็ก เที่ยวแรกเที่ยวแรกที่มาเล่น
ตอนนั้นเห็น อั่น ประถมบ่หรือระเบียบนี่ล่ะ
เที่ยวแรกที่
เพิ่นเอา อั่น
แสดง
ลง TikTok แหม น่าจะประถมแหละ
แล้วโทรหาพี่แบมด้วยไปไป ทางสี่บอก
แม่นแม่นแม่น
ที่ไหนไปที่กอบยางเนาะ
เรื่องเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
ป้ายอิหยัง โอ้ ป้ายแมคโคร โลตัส บิ๊กซี เอ้า บ่มีโลตัส
ครับ เห็นไหมเอบ่ ร้านข้าวต้มอยู่ทางไหน
ข้าวต้ม ซื้อได้เปล่า
อ๋อหมกป่าเอาไปฝากหัวหัว
เจ๊แต๋วเอ้า เจ๊แต๋ว
ห่อหมกป่าเอาไปฝากหัวหัวไปหน้าเอาไว้ข้างหัว ฝนตกเลยหดยางหัวลมแทงหัวรถกาเลย คนว่าไงให้หลบพี่กัน เปิดเซเว่น
อะไรนะ
ฮะ
เซเว่น นี่ตอนแรกที่ถามมานี่นี่นี่ กาแฟเป็นหนึ่ง
อ๋อ
ต้องมีบอ
แมน เจ็ดร้อย ขา ขามาสามคน แปดร้อย ออกบ่ายสอง
แรงพุง
แรงพุงมาก ไป เซเว่น อ๋อขอต้ม แล้วเซเว่นไปกิน
ตึกตึก ตึกโต๊ะตึกตึก
แล้วในร้านข้าวต้มแล้ว ซื้อขนมไหม
สาวสกลนคร เจอมากับผัวเจอตัวกับอ้ายว่าโสดกูจะโหมันคนสะกดคน
มีโดนถ่าย
กู ดี
มีโดนถ่ายนะ
ค่อยโทรมาหาอ้ายสวรรค์มันฟ้าพึกมีถ้ามันตัวกับเจ้าอีหลีผู้สาวอันนี้จะแม่นตาสร้าง โอ้ยเด้นางสำงามแท้ว่า ผัวน้องมาอ้ายก็คงบ่กล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมย้านสิกบของเก็บไว้ใจอ้ายใจหาย ใจอ้ายผู้สาว ร้องบ่ถูกเดะเนี่ย จะแม่นตาซังคันผัวบ่มาเป็นได้ฟ้าเจ้าบ่ทัน ผัวก็พอมี ทำตัวให้อ้ายหลงเชื่อคน
เชิญนั่ง
อันนี้โป๊ผัดไข่ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
นั่งตรงนี้หรือนั่งไหนนั่ง
นั่งด้วยกันก็ได้
เออ มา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 
ใครที่นั่งนี่
เออนั่งตรงนี้เลย
พี่มานี่ก็ได้ เอออีกตัวหนึ่ง ขอเก้าอี้ตัวหนึ่งเป็นไง
เอาข้าวอะไรสั่งเลย
ได้อยู่ ได้อยู่
เออขอเป็นอ่าต้มแล้วก็สวย สองอย่าง
ข้าวสวย
เอาสวย
สวยเป็นสองอ่ะสวยเป็นสามข้าวต้มเป็นหนึ่ง
เขาสั่งอะไรเพิ่ม
สั่งเลย อันนี้คือ
เอา
the best มาก
อะไรแม่
อะไรอ่ะ
ไส้ อร่อยมาก
โป๊ผัดไข่ไง
นี่เฉพาะปากกาอยู่นี่ค่ะ
หมึกเค็มหมึกผัดไข่เค็ม
มึงพาใครเพิ่ม
เอาปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้วก็เอาผักบุ้งไฟแดง แล้วก็เอาอะไรอีก
อืมเยอะอยู่นะ
กินยังเก้ กินยังอีก เอาอะไรเพิ่ม
นี่แต่บักฮุงบ่
มีแต่หมู
หนูลูกแต่พรุ่งนี้ได้กินแน่ โคราช
ก็บักฮุงบ่มี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้กลับละได้กินแน่
เอายังฟิล์ม เอาอะไรอีก
บ่รู้
มันบ่เอาหรอก
เอาเมนูเดี๋ยวมาเบิ่ง
เอามันบ่ตอบ
บอมันสั่งบ่รู้ว่าสั่งแบบไหน
สั่งมาเลยเดี๋ยวมันก็กิน น่ะเอานั่นแหละ
เอาต้มบ่ ต้มยำอะไรไหม
สั่งมาโลด
อันนี้ยำอะไรอ่ะแม่
ผมบ่รู้ เออสั่งจั่งใด
ใช้ตันเหนือ
เอายำอีกก็ได้ ยำเนี่ย
อันนี้
แม่นี่มีบ่ช้อน
ช้อน
ไม่ต้องรอเขาเอามาให้ บอกเขาเจ้า
ช้อนไม่มี
มีแต่มีแต่ช้อนช้อนค่ะ บอกเขาเจ้า
เต้งขอช้อนหน่อยนะ ช้อนซ้อม
ส้อม
สามชุดนะคะ
ช้อนส้อม โอ๊ย วางแรง แซ่บบ่เอื้อย
แบบ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
แอนไม่เอาข้าวอีกเหรอ
ยังไม่หมดเลย